ไอ้เหี้ยไทนี่ปะการังนะครับ เฮ้ยการอีกแล้ววะ กูขึ้นอีกแล้วการ
ข้ามไปเกมล่าเลยได้ไหม ฟังเนี่ยได้คิวไปแล้ว แต่หนักอยู่กูอ่ะโดนไวเปอร์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูได้คิวเพื่อน
เอาไปดิไอ้เหี้ยอ้าว
กูมีท่าสองโง่ๆหนึ่งที
อ้าว ตีไว้ตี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 
เออมันเป็นแผนที่กูวางไว้เฮียปล่อยมัน
หมดแหละไอ้เหี้ย โดดทีไปเรียบร้อย
เอ้ยกูตันอะไรวะเนี่ยเฮีย
ตันพื้น
สัตว์ยังสัวเลยเฮีย
เออ พื้นรัวๆไอ้สัตว์
ตันไปคนละทิศเลยสัตว์
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห
ไปเถอะ ไปเถอะไปเถอะทั้งคู่
เออจักจักจักอยู่ในใจอยู่ข้างนัก จักอยู่ข้างในใจอยู่ข้างนักอันนี้ตันโดนอันนี้ตันโดนอันนี้ตันโดนโอ้โห
เออ เอ้ ย
อย่างมั่วเลยเมื่อกี้
หล่อเลย โอ้โห
เอ้ย
แม่งเลย
ธนูหน่อยเสือเฮีย อ้อ
โอ้โหธนูว่าว
เดี๋ยวแม่จุกกูจุก กูเหี้ย ธนูไม่เคยโดนเลยเฮีย โอ้ยแม่เดินกลับมาอีกโอ้โหเอ้ยกอนด้าแท็กกูอีกโอ้
เฮ้ยโดนแล้ว
เออมาดิสัตว์เออ
เออเออเออในที่สุดไอ้เหี้ย
ชนะเลยเฮีย
คิวไง
เออ ยี่แม่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
กูไม่ให้ไป เออเอ้ยพองมาแล้วไอ้เหี้ย อุ้ยรอด อุ้ย อุ้ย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 
โอ้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยไม่ได้รูบิกเว้ยเย็ดเด้อ ไอสัตว์มึงจะไปไหนไอ้เหี้ยกลับมานี่นะ กลับมานี่นะไม่นะ ไอ้เหี้ยนืดนืดอ๋อ เออหนี
เอ้ยอันติอันติ อ่าเรียบร้อยจากโซโล่
ทิ้งเลย แม่ไอ้เหี้ย เออเนี่ยแค่เนี้ย
อุ๊ย
ก็แค่เนี้ย แล้วเขาไม่ดวลนะไอ้นั่นน่ะ
ดวนเฮียตัวปลอมไอ้สัตว์กูฆ่าไปแล้ว
เอา
ชีวิตไอ้สัตว์ มันได้ยินมึงใช่ไหมเนี่ยมันดู YouTube มึงเหรอไอ้สัตว์
เหี้ยตัวอื่นก็มี โอ้ my holy fucking shit แม่ นี่ไงสะบรึมพึมบ้ามไงเพื่อนกูบอกแล้ว
ไอ้สัตว์ กูโคสแนปตัวหนึ่งแม่งไปเอาอีกตัวไงเฮียเอออะไรนะ เออชนะไอ้เหี้ยอะ
นี่ไงโอ้ กูบอกแล้วยังไงก็ชนะไอ้เหี้ย
เกือบไปสกรรมแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ย
นี่ไง เฮ้ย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 
ไม่ไหวแล้วนะไอ้สัตว์ไปแล้วนะ จำแล้ว
เออสวยสวยไปดิสวยไปดิสวยไปดิ เอ้ยโอ้โหโรยโรยโรย โรยโรยอุ้ยไทนี่โดนธนูแล้วไทนี่โดนธนูไทนี่โดนธนู ธนูส
ไม่มีแครี่มาสักตัวไอ้สัส
ธนูสอะ อาซีข้างหลังอาซีข้างหลังเอาทำอะไรอะ
เออแล้ว โอเค
อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เออจักทำดีเฮีย
โหเป็นไง แผนกูทั้งนั้นไอ้สัส
เออแผนมึงดี แต่อย่าทำอีกเลย
ไอ้เหี้ยพูดไอ้เหี้ยอะไรออกมาไอ้สัสจดมัก
ถือว่ากูขอ ไม่ทันไอ้เฮีย
จักมันจะเอาเลยเหี้ยรอเหี้ยอะไรอ่ะเออ
เอ่ม จักตุย ถ้าทำเฮียอะไรเลย นี่ไง เห็นแม่มึงทำอะไรกัน
นั่นแหละเลย ไวเปอร์มิดเลยเอ้ยไวเปอร์เอจิตเลย
ดูกูด้วย
เออ โอ้ยเฮีย เนี่ยแผนกูเพื่อนโอ้
แผนอีกแล้วเหรอ
เออแผนกูทั้งนั้นแหละไอ้เฮียเคหมดแล้วตอนเนี้ย
ตีไปดิ
เออเรียบร้อยบล็อกอย่างดี
บอกให้มันอย่างดี
เออ
เล่นกับมันหน่อยดิ
นี่ไงเล่นอยู่ สวย อุ้ยโอ้โหเสือธนูโดนแล้วเพื่อน โอ้โห
ทีมไอ้สัตว์
ระเนระนาดไปเลยเฮีย
ไอ้เฮียนี่มันมา อินโวกไงมันประคองทีมเก่งไงสัตว์เนี่ย
เนี่ยกูได้ scepter แล้ว
ก่อนแม่มันอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
ได้ได้ได้
แต่ว่ากูอยู่ไกลนะ กู warp ลง warp ลง warp ลง ล่อแม่งเลยสัตว์ เล่นแม่งเลยสัตว์
คิดแม่งต้องรีด damage แบบสุดฤทธิ์ไอ้สัตว์โอ้ยอึดมากไอ้เหี้ยแต่แม่งไม่ตายในดวลไง
ได้หมด เออ เออไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยมันก็ตาย
เออ สุดเนี่ย สุดหย่อปะเนี่ยเอ้ยเอ้ยกอนด้า นี่ไงสัตว์ห้าวเลยนะไอ้เหี้ย นี่ไง นี่ไง แผนกูอีกแล้วไงแผนกูเป็นตัวล่อไง นี่ไวเปอร์อะไวเปอร์อะ
ไวเปอร์ดิ
นี่พยายามอยู่ นี่อ่ะเป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ เป็นไรเปล่าโถ่เอ้ย นี่อ่ะหู เฮ้ยกูเดี๋ยวกูกันบ้านให้เอาไอ้เหี้ยวาร์ปกูหมดเลย
ชนะชนะ
เฮ้ยเพื่อนโดนไล่
อะไรอ่ะแล้วมันมันมันทำไมอ่ะมัน อะไรวะติ๊กติ๊กอะไรของมัน
ไม่รู้ มันสุดตัวจริงปะ เอาไอ้เหี้ยก็เป็นดีเฉย
ตัวจริงด้วยเฮีย
ไอ้สัตว์อะไรวะเนี่ย เกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะ
อย่าบอกนะว่าไวเปอร์ก็ ไปเรื่อยๆเลยปะเนี่ย
เฮ้ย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  โอ้โหเย็ดแม่อย่างแรง
โอ้ยันแม่หมด
ไอ้เหี้ยหมดเลยโค้สองทีไอ้สัตว์
หมดทีม
ไอ้เหี้ย ไปไหนอะไอ้สัตว์เออใช่โค้สองที
เอ็กโคสองทีมเหรอ คือมึงมึงซื้อ refresher มาเหรอ
ใช่มี refresher มา
แล้ว mana ไม่พอ
ใช่ ก็มีกดกดชีต กดชีต
ก็คือมันอาจจะพอแหละแต่ว่ามันจะไม่พอ
ใช่
skill อื่นใช่ไหมใช้เพื่อหมดเลย
ใช่ใช่ ใช่ พิมพ์ easy ในเกมนี้เนี่ย ไอ้นี่มันไม่ค่อยโผล่มาเนาะ โอ้ยเหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนยก จัดเลย
ทีมมันเดือดดาลจังวะ
ไม่ได้อยากเดือดไอ้เหี้ย โดนดึงเข้าไปเดือดอะเลย เฮ้ยโอ้โหคุณวิกครับ ไอสัตว์เอ้ยต้อง warp ด้วย ซื้อเลยแล้วกันไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม
โอ้โหเป็นไง โอ้โห โดนกดอย่างหมาเลยเฮียเออ
ชนะได้ยังไงวะเนี่ยไอ้สัตว์เออ ไออีสัตว์มันต้องเป็นเพราะช็อต Invoker คิวแบกไว้แน่ๆไอ้เหี้ย
อีมันเป็นแผนของ Earthshaker ที่วางมาตั้งแต่ปีแรก
<laughs> หนังหมาเหี้ย
เคมผลงานสัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย จริงจังนะเว้ยมึง